ก็ยังจำหน้าคุณแม่ไม่ได้ด้วย
จำหน้าแม่ได้แต่ไม่รู้จักชื่อแม่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ลืมชื่อแม่ไปซะงั้นเลย
ลืมชื่อแม่ลืมชื่อตัวเองด้วยค่ะ
แสดงว่าอาการหนักมาก
หนักมากเป็นบ้าไปเลยค่ะ
ใช่ไหมครับ คงไม่ใช่เป็นคำพูดที่รุนแรงเกินไปนะฮะที่เราบอกว่า
มันเหมือนคนบ้านะบ้าคลั่งอะไรอ่ะพูดไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้ว่าเดี๋ยวว่าประสาทหลอนหูแว่วคุยคนเดียวหัวเราะคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
คุยคนเดียวหัวเราะคนเดียวด้วย
จ้าบอกบางทีโอ๊ย นั่นน่ะไอ้เท็ดดี้มันเอาปืนจะมายิงผมแล้วแม่นั่นมาเราหลบกันพูดแบบนี้
โอ้
จับเดี๋ยวผมไปเอามีดก่อน พูดแบบนี้เลย
คือหลอนไปเลย
หลอนไปเลยค่ะ ว่าแต่คนจะมาฆ่ามาตี คุยไม่ได้หยุดเลย
แล้วขนาดว่าเคยทำร้ายคุณแม่ด้วย
เขาแบบว่าเขาจะลงเตียง
จะลงจากเตียง
เตียงเขาก็มีลูกกรงกั้นไว้อยู่ใช่ไหมฮะ
ฮะ
ทีนี้แม่บอกว่าอย่าลงลูกอย่าลงเดี๋ยวแม่เอาลงก่อนเอาลูกกรงลงก่อนเดี๋ยวมันจะตกขาหักเขาไม่ฟังเขาก็ดันลงเลยดันลงก็มาจับคอแม่กระแทกใส่ข้างตึกห้องน้ำอ่ะหน้าห้องน้ำพอดี ก็หัวแม่ก็เลยแตกเย็บ2 เข็มนะคะ
แต่ว่าเขาไม่ได้เจตนา
ไม่ได้เจตนาเขาไม่รู้เรื่องเลยเขาทำแล้วเขาก็อยู่เฉยๆค่ะ
ไม่รู้เรื่อง ฮะเป็นอาการของโรค
จ้ะ
ที่เกี่ยวกับโรคทางจิตทางประสาทใช่ไหมฮะ
ค่ะ ก็เหวี่ยงแม่ลงไปนอนกับพื้นด้วยนะ เขาก็อยู่เฉยๆเหมือนกับไม่รู้เรื่องอะไรไม่ เหมือนไม่ได้ทำอะไรเลยคือเขาไม่รู้แล้วเขาก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วไม่รู้ว่าทำอะไรลงไปเขาไม่รู้แล้ว
คุณต่ายได้เห็นช่วงแรกๆของคุณแอดว่ามีอาการอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ก่อนหน้าที่พี่แอดจะเข้าที่โรงพยาบาลแพทย์ปัญญานะคะ
ประมาณ 6-7 เดือนที่แล้ว
ค่ะนัดทานข้าวกัน1 วันสิ่งที่ต่ายเห็นภาพแรกเนี่ยก็คือว่า พี่แอดผอมมากเขายังไม่ยอมบอกต่ายค่ะว่าเขาเป็นอะไร ค่ะทีนี้เนี่ย พี่ๆคนอื่นเนี่ยเขาก็บอกแต่ว่า แอดเนี่ยไม่ไหวแล้วนะหรืออะไรเงี้ยแต่สิ่งที่ต่ายเห็นเนี่ยคือไหวอยู่นะก็คือกับต่ายอะค่ะพี่แอดเหมือนใช้คำว่าจะฟอร์มอะค่ะนิดนึงเขากลัวแต่รู้อะค่ะเสร็จแล้วเนี่ยพอไปอีกวันนึงหลานของต่ายเนี่ยกำลังจะทำเพลงพี่แอดก็บอกว่าเดี๋ยวจะไป
คือปกติ
สอนร้องเพลงนะที่ห้องต่ายก็บอกก็มาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็โทรคุยกัน เสร็จแล้วพี่แอดถามต่ายประมาณ10 กว่าครั้งอะค่ะ
ว่า
ตกลงว่าห้องต่ายอยู่เบอร์อะไร
ในขณะที่เขาเดินทางมาเขาโทรมาถามว่าห้องต่ายเบอร์อะไร10
ใช่ค่ะ
กว่าครั้ง
ค่ะ10 เกิน10 ครั้งค่ะคือตอนนั้นต่ายยังไม่รู้อะค่ะก็คือยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ว่าเขา เริ่มป่วย
แต่ทีเนี้ยต่ายก็บอกว่ามันแกล้งป่ะอะไรเงี้ยคิดว่าแกล้งป่ะพี่แอดแบบกวนนะกวนนะอะไรเงี้ย จนเขามาถึงห้องจริงๆพอมาถึงห้องปุ๊บก็ขอกินเหล้า ขอดื่มเหล้าเสร็จแล้วแต่ก็แค่รู้มาว่าแบบพี่แอดกินเหล้าเยอะป่วยเท่าที่ทราบมาทราบแค่นี้จริงๆเราก็เลยอ่ะงั้นให้กินนิดหน่อยนะนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะเขาก็กินพอกินเข้าไปแล้วเนี่ยเฮ้ยเปิดปั้นปึ่งให้ดูหน่อยขอดูเขาหน่อยแล้วแต่ก็บอกว่าพี่แอดดูดิดูสภาพดิดูตอนนี้กับตอนนี้ดิเฮ้ยอย่ากินเหล้าเยอะนะแต่ก็พูดตรงๆอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าน่าที่จะอยู่ในช่วงระยะเวลาใกล้ๆกันมาดูภาพนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ก็คือคุณแอดนะครับคนนี้นะฮะในยุคที่โด่งดังมาก
ใช่
และมาในยุคหลังๆนี้เปลี่ยนไปเป็น ภาพนี้ครับ นี่ครับ
อันนี้คือ
นี่คือคุณแอดใน
แต่ให้หลานไปเยี่ยมไปถ่ายรูปให้ค่ะ
ตอนนั้น
เนี่ยคือหลานแต่มีสองคนวันนั้นเนี่ยพี่แอดมาหาต่ายเนี่ยก็คือว่าที่บอกว่าให้ทานเหล้าเสร็จแล้วเขาก็สอนร้องเพลงเสร็จแล้วเขาเข้าไปอ้วกในห้องน้ำไปอาเจียนแล้วก็โอกอากโอกอากแล้วต่ายก็บอกว่าพี่แอดเป็นอะไรเขาก็บอกว่าอ๋อพี่เป็นโรคกระเพาะ แต่ณวันนั้นเนี่ยค่ะเขาก็ร้องเพลงแล้วเนี่ยต้องออกมาจากท้องนะซึ่งปกติมากปกติมากๆแล้วเสร็จแล้วพอหลังจาก 2-3 วันไม่กี่วันเองพี่แอดก็ไปอยู่แพทย์ปัญญา แล้วพี่ชายพี่แอดทางคุณแม่ก็โทรมาหาต่ายแล้วก็บอกว่าต่ายตอนนี้คือแอดแย่แต่บอกเป็นไปได้ยังไงยังมาร้องเพลงยังมาที่ห้องยังไม่เห็นมีอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วเสร็จแล้วต่ายก็เลยบอกต่ายอยู่เชียงใหม่ค่ะแต่ก็เลยให้หลานไปถ่ายรูปมาให้ดู พอแต่เห็นรูปแล้วแต่ก็ อึ้ง
เป็นอาการที่เกิดขึ้นอันเนื่องมาจากพิษสุราเหรอครับ
พิษสุราค่ะขึ้นสมอง
ตอนนั้นหมอบอกว่ายังไงกลับมาถึงคุณแม่อีกครั้งหนึ่งว่าหมอบอกว่าเขาเป็นอะไรตอนนั้น
พิษสุราขึ้นสมองแล้วเข้าไปตับไตอะไรเขาน่ะด้วยเขาบอกหมอบอก
โอ้ พิษสุราขึ้นสมองเลยเหรอครับ
ขึ้นสมองทำให้สมองอ่ะหลงลืมเพ้อเจ้อ
เราเคย
ฝ่อเหี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ฝ่อ
แต่ตอนนั้นเขาก็ทำงานอยู่ใช่ไหมฮะทำงานยังหรอ
ทำงานแต่งเพลงให้คนร้องอยู่เขาก็ไปเล่นดนตรีตรงนู้นตรงนี้อยู่ก็เป็นขึ้นมาก็ส่งโรงพยาบาลเลย
ฮะ ตอนนั้นมีคุณใหญ่นั่งอยู่ตรงนี้กับเรานะครับ
ค่ะ
คุณใหญ่ชนินสุรินทราภรณ์ คุณใหญ่ครับสวัสดีครับ คุณใหญ่ เป็นเจ้านายของคุณแอดตอนนั้นใช่ไหมฮะหรือว่า
อ๋อไม่ใช่ครับ
ฮะ
ได้รู้จักกันโดยบังเอิญครับ
ฮะ
แล้วก็เห็นเขาอาการไม่ดี
ฮะ
ผมก็เลยชวนมาที่บ้าน
ครับ
แล้วก็วันแรกที่กินก็ กินเข้าไปนิดเดียวก็พุ่งออกมาเลย
เพียงแค่จิบเหล้า
ครับ
อาเจียนพุ่งมาเลยแหละ
พุ่งออกมาเลยครับ แล้วตั้งแต่วันนั้นมาก็เลยบอกคุณแอดเราอยู่กับพี่นะคือที่แรกก็ไม่อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องรับรู้กลัวว่าจะตื่น ตระหนกอะไรอย่างเงี้ยครับ พอดูไปดูมาแล้วมีความรู้สึกว่า มันไม่ได้แล้วไม่บอกไม่ได้ เพราะว่าเขาจะเพ้อแบบ มองเห็นผีอะไรอย่างเงี้ยครับเฮ้ย แล้วเขาก็จะมากอดมาร้องไห้กับผมเนี่ย พี่ใหญ่ผมเห็นผีนะเนี่ย เดี๋ยวคนมันจะมาฆ่าผมเนี่ยดีนะผมหลบทันอะไร มันไม่ได้แล้ว ก็เลยติดต่อ
เมาอยู่หรือเปล่า
ไม่เมา
อ๋อไม่ได้เมาด้วย
ครับคือส่างแล้วก็เหมือนกัน ถ้าเมาก็จะหนักขึ้น แล้วก็ ไม่ได้แล้วนะเนี่ยอย่างเงี้ย ก็เลยรีบติดต่อทาง พ่อแม่พี่น้องแล้วก็โทรศัพท์เรียก รถศูนย์นเรนทรมารับแล้วก็เอาไปส่งนั่นอาการเยอะ พอหลังจากกลับมาก็ดื่มก็อีกตอนนี้หนัก ก็อักออกมาเป็นเลือดเลยออกจมูกออกปาก
อุ้ย
แล้วไม่หยุดฮะไม่หยุดเผอิญผมทำงานอยู่ผมก็เลยบอกว่า
เข้าไปรักษา
รักษาแล้วออกมาแล้ว
แล้วออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว
ก็ยังคงกินเหล้าต่อ
ก็ดื่มไปนิดหน่อยครับไม่เยอะ
แล้วตอนนี้อาเจียนออกมาเป็นเลือดเลย
ครับทีแรกยังเข้าใจว่าเลือดกำเดามันไหล แต่ว่า มันออกมาเป็นลิ่มๆออกมาตลอดเฮ้ยไม่ได้เรื่องแล้วเราก็คิดแอดเดี๋ยวพี่ทำงานเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ไปส่งนะ แอดเขารีบไปก่อน ปรากฏว่าข้างในมันออกมาครับ ออกมา
โอ้โห แสดงว่าเข้าไปทำลาย ตับไตข้างใน
ครับ
เรียบร้อยแล้ว
คุณหมอบอกว่าเขาดื่มค่อนข้างเยอะและใช้สมองมากมันขึ้นไปที่สมองอะไรเงี้ย ถึงได้เพ้อเห็นนู่นเห็นนี่อะไรเงี้ยครับ
โอ้ก็ขนาดเพ้อแล้วก็ หูตาแว่วพอเข้าไปหาหมอคุณแม่บอกว่าสมองฝ่อเลยครับ
ห้ามบอกหมอใช้เอ็กซเรย์ดูสมองเขาก็เลยฉายดูให้ สมองเขาเหี่ยวไปนะคุณแม่ว่าไง
เหี่ยวไปเหมือนคนอายุประมาณเท่าไหร่แม่
ประมาณ70
เขาอายุเท่าไหร่ตอนนี้
ความจำตอนนี้42ค่ะ
42แต่สมองเหมือนคนอายุ70
จ้ะ ความ
แล้วหมอตอนนั้นบอกไหมว่าเราจะรักษาหายได้ไหม
เขาบอกค่อยๆฟื้นฟูนะคุณแม่เขาก็พูดแบบนี้นะ ฟื้นฟูก็ไม่รู้จะดีขึ้นสักแค่ไหนหมอก็ยัง ไม่รับปากแน่นอนเท่าไหร่เขาก็พูดแบบนี้ก็ฟื้นฟูไปเรื่อยๆเขาก็พูดแบบนี้ ค่ะ
เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญานี่คือบัตรประจำตัวคนไข้นะครับ นายประจวบพิมพ์ทรัพย์นะฮะวันที่ 14 กรกฎาคม 2553 ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นคนที่รักแม่มาก แต่ขนาดที่ว่าถูก พิษสุราทำร้ายสมองซะจน จำหน้าแม่เขาไม่ได้แล้วก็มีอุบัติเหตุทำให้แม่ต้อง
จำอะไรไม่ได้เลย
จำอะไรไม่ได้เลย
อยู่เฉยๆทื่อๆอยู่อย่างนั้นแหละ พูดอะไรก็ไม่ถูก ไปก็ไปไปอย่างนั้นไปดุมๆๆไปที่ไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางอะไรไปเรื่อยๆ
ในช่วง2 เดือนที่ผ่านมาประมาณนี้นะครับเราคุยกับคุณต่ายค่อนข้างบ่อยเราได้ติดตามอาการของ คุณแอดนะฮะซึ่งเราได้เห็นอาการว่าตอนนี้ดีขึ้นเยอะเลยทีเดียว มีท่านพยาบาลเป็นพยาบาลหัวหน้าตึกทับทิมสถาบันธัญรักษ์ ซึ่งตอนนี้รักษาอยู่คือออกมาจากศรีธัญญาตอนนี้มารักษาอยู่ที่สถาบันธัญรักษ์สถาบันธัญรักษ์นี้เป็นโรงพยาบาลรักษาเกี่ยวกับสารเสพติด
ใช่ค่ะ
ทั่ ชนิด
ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็หมายความอาการทางประสาทดีขึ้นแล้วคุณสุนทรีรอดปรีชาได้พูดกับกล้องของเราดังต่อไปนี้ครับ
เคยดุไหมฮะ
ไม่ดุหรอกมีวันแรกนะผมมาแล้วผม อย่างแห้งๆอยู่ พูดเสียงดังนะ
การเสียงดังเนี่ยเราจะกระตุ้นเขาให้เขารู้เราจะเทสด้วยว่าการรับรู้ของเขาเป็นยังไงเพราะฉะนั้นคำถามที่เราถามซ้ำๆอยู่เช่นรู้ไหมตอนนี้อยู่ที่ไหน
เป็นการกระตุ้นสมอง
มันเป็นอันนึงที่เราต้องใช้ในการประเมิน
ต้องถามอยู่ทุกวันเลยหรือว่าไง
อยู่เรื่อยๆเพราะว่าเขารู้เรื่องดีแล้วเราก็ไม่ได้ถาม
แล้วตอนที่เทสตอนที่ถามอะไรนี่เขาตอบตรงตอบถูกไหม
ที่แรกๆไม่ถูกถามว่าเป็นอะไรมาอยู่ที่นี่เพราะอะไร ก็จะโรคกระเพาะมั่งโรคปอดมั่งกล่องเสียงมั่งไม่รู้อะไรของเขาน่ะ พูดแต่ละวันไม่เหมือนกันแต่ทีแรกเขาก็จะมีแขนขาอ่อนแรงจะยกแขนไม่ไหวเลยแหละตอนนั้นก็ยังใส่รถเข็นพาไปอาบน้ำอะไรอยู่เลย
คืออ่อนแรงคือไม่มีแรง
เพิดน่ะต้องสวนปัสสาวะคาเอาไว้ พอพูดถึงดนตรีนะเขาก็จะทำท่าดีดกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงขึ้นมาเสียงแบบเสียงดี ถามว่าไม่จริงยังไม่รู้เลยแอดคือใคร แล้วเป็นใครยังไม่รู้ เราก็ไม่รู้
แต่เขาร้องเพลงออกมาเสียงดีแสดงว่าก็คือยังอยู่ใน จิตสำนึกตัวเองอยู่
อย่าทำอย่างนั้น อย่าไป ไกลจากฉัน
คุณสุนทรีรอดปรีชาครับเอาละครับทีมงานของเราเหมือนว่าเราจะต้องรอใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเราจะได้มาคุยกับคุณแอดเราได้พูดถึงเขาตั้งเยอะแยะนะฮะ เดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่ง ยังมาไม่ถึงนะยังมาไม่ถึงครับเราจะพักช่วงของการบันทึกเทปนะฮะแต่ว่าท่านผู้ชม เดี๋ยวจะได้ชมต่อไปเลยครับ
จะอะไรก็แล้วแต่แล้วล่าสุดเนี่ยแต่ก็บอกพี่แอดไปอยู่เชียงใหม่บ้านแต่นะไปปฏิบัติธรรมไป เราจะชวนเขาไปอย่างเงี้ย
ตอนนี้เขาไม่มีอาชีพอะไร
อาชีพของเขาคือว่าแต่งเพลงด้วยเขาก็ไปร้องด้วย
เพลง
ยังร้องเพลง
แต่งเพลงให้คนอื่นร้องได้
เขายังร้องเพลงเขายังร้องปั้นตอนนี้เขาโชคดี ที่เขาไม่ได้ติดยา
มีการลือกันว่าเขาติดยา
ใช่ค่ะมีการลือแต่พี่แอดเนี่ยเกลียดแม้กระทั่งยานอนหลับ ไม่เล่นยา เหล้าอย่างเดียว
คิดว่าเขาจะเลิกได้ไหม
หนูว่าอยู่ที่สังคมรอบข้างด้วยแหละอยู่ที่เพื่อนอยู่ที่กำลังใจด้วย
ไม่รู้ยังไงตอนนั้นแม่ก็พูดให้ไม่ถูกนะที่ออกจากโรงพยาบาลศรีธัญญานั่นน่ะ6 วันยังลงไปเลย ลงไปก็ให้แฟนเขาตามประกบเลย ไม่ให้เงิน เขาก็จะไป มีเงินขอใครมาได้ไม่รู้20 บาท ไปซื้อบอกแต่ตอนนี้เขาหายแล้วก็คงไม่เอาแล้วล่ะเขารู้เรื่องแล้ว
ก็กลับไปอีกทีเลยคุณยาย
หมอบอกว่าเรื่อง ยา
ต้องใช้เวลานิดนึงอะแม่ นะใช้เวลา
เขาแทบจะปกติแล้วค่ะตอนนี้ โรงพยาบาลนี้แค่ยังไม่ถึงเดือนนะ ศรีธัญญานั้น2 เดือนยังไม่ค่อยรู้เรื่องยังเพ้อเจ้ออยู่งั้นเนี่ย กลับมาบ้าน
อันนี้ก็ไม่มีใคร
2 เดือน
2 เดือน
เข้าศรีธัญญา2 เดือนเลยเหรอ
2 เดือนค่ะ
โอ้
แม่ก็ไปทุกวันทุกวัน แพทย์ปัญญานะแม่นอนเฝ้าเลยอยู่นั่นเลยทั้งกลางวันกลางคืนแต่เขาไม่เมาสเปะสปาเหมือนคนอื่นนะ
เขาดื่มของเขาอะ
ดื่ มก็อยู่อย่างนั้นนะเขาก็ปกติอยู่เดินก็ไม่โซเซค่ะ
แต่มันเข้าไปทำลายสมองอย่างเดียวไม่
ว่าไปทำลายสมองทำลายกระเพาะอะไรตับไตอะไรเขา
แล้วต่ายไปทำอะไรที่เชียงใหม่
ต่ายก็ดูแลแม่กับลูกสาวค่ะแล้วก็ทำเว็บไซต์แล้วก็เปิดร้าน เล็กๆชอบใช้ชีวิตอยู่เชียงใหม่มากกว่าไม่วุ่นวาย
แต่มีครอบครัวยัง
ยังค่ะเลี้ยงแต่กระต่าย
และนี่ก็คืออัลบั้มแอดฉลบเล็กๆนะฮะ ในช่วงที่คุณแอดออกอัลบั้มเดี่ยว นะครับและก็เรารอคอยกันมาวันนี้มาถึงแล้วฮะจากสถาบันธัญรักษ์ขอเชิญท่านพบกับคุณแอดประจวบพิมพ์ทรัพย์จาก The Backup ครับเชิญครับ สวัสดีครับแอดครับ เป็นไงเอ่ย เชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ
สวัสดีสวัสดีคุณนิสวัสดี
นั่งตรงกลางเลยสวัสดีแล้วครับสวัสดีแล้วครับ คุณแอดเป็นไงครับ
ก็เจ็บคอนิดหน่อยครับ
เจ็บคอนิดหน่อยเลยฮะเปลี่ยนไปเยอะนะครับพอตัดผมเสร็จแล้วก็เปลี่ยนไปเลย
ตอนนั้นเด็กๆอยู่ครับ
ตอนนั้นเนี่ย <laughs> ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ฮะจำได้ไหม
ประมาณ26 25 26
25 26ตอนนี้แหละฮะ40
ตอนนี้41 ย่าง42ครับ
ย่าง42แล้วเวลาผ่านพ้นไป เร็วนะครับแหมเสียดายไหมผมตัวเองที่ตัดไปอย่างเงี้ย
ก็ผมมันรู้สึกว่าผมมันเส้นเล็กลง ก็เลยอยากเปลี่ยนเป็นผมใหม่
อย่างนี้หล่อแล้ว
นะ
หล่อ
อย่างนี้หรอ <laughs> คุณอาจำได้ไหมเราเคยเจอกันแหละ
ขอบคุณครับ ที่ตีสิบ
เนี่ยจำได้แม่นด้วยจำได้แม่นด้วย
จำได้ แรกก็ร้องกับอาไวพจน์เพชรสุพรรณ
ถูกต้องครับ อาไวยพจน์ร้องเพลงอะไรของแอด
ของปั้นปึงฮะ
ปั้นปึง แล้วแอดร้องเพลงอะไรของอาไวยพจน์
อีลูกตุบปองฮะ
อีลูก
อีลูกตุบปอง
ตุ๊บปองถูกต้องจำได้แม่นเลยความจำดีมากนะครับก็คือตอนนี้ความจำก็กลับมาตะกี้นี่เราพูดถึงคุณแอดถึงอาการ
ครับ
ในช่วงที่ผ่านมาแอดทราบไหมครับว่าคุณแอดช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีอาการอะไรยังไงบ้าง
หนักที่สุดก็คือเลือดกำเดาไหล
เลือดกำเดาไหลเลยฮะ
ครับไหลไม่หยุดเลยแล้วก็อ้วกมาเป็นเลือดก้อนเบ้อเร่ออย่างนี้เลยพวกเขียน
ทราบไหมครับว่าเป็นเพราะอะไร
เล่าฮะ